ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะอันนี้ก็จะมีเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะ มีหลายแบบหลายราคาเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกมากๆนะมีเซ็ตยี่สิบบาทด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ มีหลายแบบด้วยนะ นี่นะคะนี้เป็นเซ็ตยี่สิบบาทนะคะคร่าวๆจะมานี้ค่ะนี่เป็นโซนด้านใน แล้วก็จะเป็นโซนตรงนี้นะคะ นี่นะก็จะมานี้เลยนะคะ มีของเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ มีหลายแบบหลายราคาเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะคร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันก่อนเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ จะตามนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นไอไลน์ค่ะ ไอ คิว เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ จะมีเป็น ไอ จี นะคะ ชื่อ บิว จุด shop kpop ค่ะ แล้วก็จะมีใน Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop เป็นภาษาไทยนะคะ ค่าจะส่งอันนี้จะส่งเป็นแฟลชค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบบาท ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบบาทนะคะ รับโอนธนาคารกสิกร Wallet แล้วก็ตู้บุญเติมค่ะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อจะมีไว้ให้ สาม ช่องทางนะคะ เลือกมาตามที่สะดวกนะคะ เลือกมา หนึ่ง ช่องทางนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด follow ใน ไอ จี ด้วยนะคะ ชื่อ บิว จุด shop kpop นะ จะลงอัปเดตสินค้าใหม่พร้อมราคานะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ใน ไอ จี นะคะ ก็จะมีลงคลิปบีบสกุชชี่ด้วยนะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตสินค้าใหม่พร้อมราคาเนาะ จะมีเป็นรูปภาพสินค้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นราคาไว้ให้นะคะ มีเป็นคลิปบีบด้วยนะ ก็สามารถไปกด follow ใน ไอ จี ได้เลยนะคะ เพื่อติดตามเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ของใหม่จะได้ไม่พลาดเนาะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้ของรางวัลนะ นี่นะคะ คนที่ได้ของรางวัลนะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ นี่นะ อย่าลืมแคปชื่อบัญชีช่องนะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์มารับของด้วยนะคะ มารับได้ตาม สาม ช่องทางที่ให้ไว้เลยนะคะ เลือกมา หนึ่ง ช่องทางนะคะ แล้วก็แคปชื่อบัญชีช่องมาด้วยนะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราก็แจกเหมือนเดิมเลยค่ะ จะเป็นตัวกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะ จะมีหลายแบบเลยนะคะ อันนี้จะส่งให้ฟรีนะคะ สามารถมาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันได้เลยนะคะ กติกาง่ายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะ อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคอมเมนต์ปิดนะคะ สามารถแจ้งกับทางร้านได้นะคะ ว่าให้เปิดคอมเมนต์ให้หน่อยเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ บางทีคอมเมนต์อาจจะปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยดีกว่าค่ะ ก็มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเซ็ตยี่สิบบาทค่ะ นี่นะ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ คือจะเป็นราคาเซ็ตละยี่สิบบาทนะ อันนี้จะทางร้านจะคละไปให้นะคะ ไม่สามารถเลือกลายได้นะ แต่สามารถระบุจำนวนกันมาได้ค่ะ ว่าจะเอากี่เซตนะคะ ในล็อตนี้มาไม่ค่อยเยอะนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย คือจะเป็นเซตราคาเซลล์นะคะ ซึ่งน้องจะมีตำหนินะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็บางชิ้นคือจะไม่มีตำหนินะคะ สามารถซื้อไปบีบเล่นกันได้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย เอาไปบีบเล่นคลายเครียดกันได้เลยนะคะ เซตละยี่สิบบาทเท่านั้นนะ น้องมีหลายลายเลยนะคะ สามารถระบุจำนวนกันมาได้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็คือบางทีน้องจะไม่มีตำหนิเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ราคาเซตละยี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ ระบุจำนวนกันมาได้เลยนะ ซื้อเล่นคลายเครียดกันได้เลยค่ะตัวนี้ เซตละยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะมีตัวกล่องสุ่มด้วยนะ เป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างกล่องสุ่มเฉยๆนะคะนี่เอามาให้ดูเนาะ ราคากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ข้างในน้องจะเป็นคละสกุชี่ทั้งของแท้แล้วก็ไม่แท้รวมไปให้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ จะเกินราคานะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นตัว อ่า เป็นตัวกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างกล่องนะคะ สามารถแคปมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชี่นะคะ อันนี้น้องจะราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะ เริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นหัวโดเรมอนค่ะ น้องจะออกเป็นสีมุกนะ สีมุกเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อดีด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาเจ็ดบาทค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเวนเจอร์ค่ะ ราคาเจ็ดบาทเหมือนกันนะคะ น้องจะเนื้อมันเงาแบบนี้ นิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ จะมีลายทั้งหมดสามลายประมาณนี้เลย อันนี้ราคาเจ็ดบาท ต่อมาราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ จะมีพวกนี้ด้วยนะ นี้จะเป็นโดนัทนะคะ น้องจะมีสีประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย เนื้อดีมากๆเลยนะ ข้างบนก็จะเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะคะ น่ารักนะ ตัวนี้ราคาเจ็ดบาทค่ะ จะเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวคูมะนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีน้องหมีด้วยนะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ลายแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ แนะนำเหมือนกันค่ะ อันนี้ราคาเจ็ดบาทเหมือนกันนะคะ น้องจะมีกลิ่นหอมด้วยนะ พวกนี้คือจะมีกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เนื้อดีเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ราคาเจ็ดบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ราคาสิบสองบาทแบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวบันแพนด้านะ อันนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ นี่นะ แล้วก็น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จะมีสีตามนี้นะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดห้าสีนะคะ จะมีเป็นเขียวนะคะ มีเป็นเขียวฟ้าชมพู ชมพูเข้มแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะ นี่นะคะ น้องเนื้อดีมากๆนะคะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ นี่นะจะอยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้ แล้วก็น้องจะมีเป็นนี่นะคะ จะมีเป็นสายแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ หน้าตาน่ารักด้วยนะตัวนี้ นี่นะคะ ราคาสิบสองบาทนะ อันนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวคิตตี้นะคะ อันนี้คิตตี้มีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงนะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ ราคาสิบสองบาทเหมือนกัน ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวปลาไทยากินะคะ น้องจะมีเข้ามาสองสีด้วยกันนะ จะมีเป็นเขียวกับชมพูค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ อันนี้เป็นยูนิคอร์นนะคะ ราคาสิบสองบาทเหมือนกันนะคะ จะมีเป็นสีฟ้าสีขาวค่ะ น้องจะน่ารักแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวบิสกิตนะคะ นี่นะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกันนะ อันนี้ก็มีเข้ามาไม่เยอะค่ะ คือเนื้อดีมากๆนะ แต่น้องจะเป็นแผ่นบางแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เนื้อดีมาก เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาสิบสองบาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวบิสกิตนะคะ นี่นะ สิบสอง บาทต่อมาค่ะ อันนี้คือจะเป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ ยูนิคอร์นแบบนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ แบบแรกเลยจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหลืองเขียวนะคะ ตอนนี้นะคะมีสองสีนะคะ ก็คือจะเป็นเหลืองเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันเลย ราคา สิบสอง บาทค่ะ ต่อมาราคา สิบสอง บาท ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ น่ารักมากๆ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ สิบสอง บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นน้องแพนด้านะ จะเป็น bun แพนด้าแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันเลยอ๋อโทษทีนะคะ ตัวนี้น้องราคา สิบห้า บาทนะ น้องจะเป็น bun แพนด้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งเนื้อดีมากๆนะคะ อันนี้น้องจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะ แล้วนี้จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ น้ำตาล แล้วก็เป็นสีชมพูเข้มแบบนี้ค่ะ สิบห้า บาทคือเนื้อดีมากๆนะ มีสายสีดำทุกชิ้นเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นยูนิคอร์นตัวนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ น้องนะคะเป็นเนื้อมันเงานะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เนื้อน้องดีมากๆเลยนะ จะเนื้อดีแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ ราคา สิบสอง บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวซาลาเปาโดนกัดนะคะ น้องราคา สิบสอง บาทนะ เนื้อนิ่ม slow มากๆค่ะ น้องจะเป็นแบบนี้เลย ราคา สิบสอง บาท นี่นะคะ นี่เป็นตัวอย่างแบบนี้ สิบสอง บาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆ ราคา สิบสอง บาท มีสองสี มีเป็นชมพูโอรสนะคะ แล้วก็เป็นชมพูอ่อน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวชมพูนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้ ราคา สิบสอง บาทค่ะ อันนี้นะคะ เป็นน้องเต่านะคะ น้องเต่าตัวนี้ก็จะมีสองสีค่ะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ จะมี ball chain มาทุกชิ้นเลยนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ อันนี้นะคะ เป็นขนมปังเปียนะคะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow นะ ข้างในมี ball chain ด้วยนะคะ สิบสอง บาท ต่อมาค่ะ นี้เป็นโดนัทนะคะ น้องมีทั้งหมดสามสีนะคะ สามสีสามแบบเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น อันนี้ข้างบนจะเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะ เป็นดาวแบบนี้ อันนี้มีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่นะ คือเนื้อน้องดีนะคะ น่ารักมากๆด้วยนะตัวนี้ นี่นะคะ มีสายด้วย แล้วก็นี่นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื้อจะนิ่มๆนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา สิบสอง บาทเหมือนกัน ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวมินิปังปอนนะคะ น้องน่ารักแบบนี้เลยนะ มี ball chain ค่ะ จะมีสีตามนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเป็นหน้าอีโมจินะคะ จะมีหลายหน้าเลยนะ หน้าแบบแรกนะคะ จะเป็นหน้านี้ค่ะ หน้าทางร้านจะคละไปให้นะคะ สามารถระบุสีกันมาได้นะ จะมีสีฟ้านะคะ ชมพูเข้ม สีน้ำตาล แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นตัวอุ้งเท้าแมวนะคะ น้องราคา สิบสอง บาทเหมือนกันนะ ต่อมาราคา สิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฮีโร่นะ อันนี้จะเหลือแค่ลายเดียวแล้วนะคะ คือจะเป็นลายนี้นะ น้องน่ารักมากๆค่ะ น้องราคา สิบสอง บาทนะ เนื้อดีมาก ตอน ตอนนี้จะเหลือแค่ลายนี้ลายเดียวนะคะ สิบสอง บาท ส่วนตัวนี้เป็นน้องแตงโมค่ะ ราคาเท่ากันเลย เนื้อดีเหมือนกันนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ ราคา สิบสอง บาทต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ เป็นหัวกระต่ายแล้วก็จะเป็นหัวหมีแบบนี้นะคะ จะเป็นเฮดแบนด์แบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow เลยนะ นี่นะ อันนี้อาจจะบีบไม่ค่อยเห็นนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะ ข้างในจะมี ball chain ทุกชิ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ มีสองลายให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัว Animal นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นอาหารแบบนี้เลยนะ จะมีด้วยกันสามลายค่ะ อันนี้จะมีตะข่ายแยกแล้วนะ อันนี้ราคา สิบสอง บาทนะคะ จะมีเป็นลายข้าวนะคะ สปาเกตตี้ แล้วก็จะมีเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ นี่นะ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลมอนนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ คือเนื้อดีมากๆนะ เราแนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นตัวเลมอนนะคะ ที่เข้ามาในล็อตนี้นะ ราคา สิบสอง บาทเหมือนกัน แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นตัวส้มนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ เนื้อดีเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็ slow นะ จะ soft slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆ เหมือนเลมอนเลย เนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะพวกนี้ น้องจะราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ เป็นตัวส้ม ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นตัวบางแผ่นนะคะ อันนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะ อันนี้ขอคละไปให้นะคะ แต่สามารถแคปรูปได้เลยนะ อันนี้จะคละสีไปให้นะ นี่นะคะ น้องมีเข้ามาไม่เยอะนะคะ จะสีประมาณนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวเค้กนะคะ นี่นะ จะเป็นตัวเค้ก rainbow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ข้างบนเป็นท็อปปิ้งค่ะ นี่นะ สิบห้า บาท ขอเพิ่มเติมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัว mini roller soft นะคะ น้องราคา สิบห้า เออราคา สิบสอง บาทนะคะ นี่นะ อันนี้น้องจะมาเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้เลยนะ นี่เป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะคะ จะเหลือลายตามนี้แล้วนะ อันนี้ก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ น้องเป็นเด็กผู้หญิงหัวไอติมนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ เป็นแบบนี้นะ จะมีเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเขียวกีวีแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย มีเป็นสีส้มนะคะ เนื้อน้องจะเนื้อนิ่ม slow นะคะ เป็นหัวไอติมนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมาราคา สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว bun นะคะ นี่นะจะเป็น bun หน้ายิ้มแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้น้องราคา สิบห้า บาทนะคะ เนื้อดีแบบนี้เลย คือเนื้อดีมากๆ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นสายสีดำเหมือนกันค่ะ สิบห้า บาท ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวขนมปังนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ มีสามสีค่ะ จะมีเป็นชมพูนะคะ เป็นเขียวเหลืองค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย เนื้อดีมากๆราคาตัวนี้ สิบห้า บาทค่ะ สิบห้า บาทต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ น้องน้องจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ จะเป็นตัว Animal นะ ล็อตนี้นะคะ มีมาแค่สามลายนะคะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมี ball chain ทุกชิ้นนะคะ ตัวอย่างน้องนะคะ จะเป็นสามลายนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เนื้อจะนิ่มนะคะ แล้วก็ slow เหมือนเดิมเลยนะ เนื้อดีมากๆเหมือนเดิมเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ มี ball chain เนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะราคาสิบห้าบาทนะ ก็ตัวแรกเลยนะคะ น้องจะเป็นตัวถ้วยไอติมนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ ข้างบนเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะคะ น้องงานดีมากๆนะคะ เป็นงานเกาหลีแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ นี่นะคะไซส์ประมาณมือเลยนะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นตัวกล่องนมนะคะ กล่องนมตัวนี้เหลือน้อยแล้วนะ ก็จะมีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพูประมาณนี้เลยนะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ราคาตัวนี้สิบห้าบาทค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไอติมสามสีแบบนี้นะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้เลย น้องเป็นไล่สีนะคะ นี่นะ แล้วก็เนื้อดีมากๆ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ มี ball chain ทุกชิ้น ราคาสิบห้าบาท สิบห้าบาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัวนี่นะคะ จะเป็นตัว Squid Game นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย น้องจะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ นี่นะ ตามตัวอย่างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ จะเป็นตัว Squid Game นะคะ นี่นะคะ จะเป็นตัวผู้คุมแบบนี้เลย ก็จะมีลายสี่เหลี่ยมนะคะ มีสามเหลี่ยมนะ นี่นะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายวงกลมแบบนี้ค่ะ น้องก็เนื้อดีเหมือนกันเลยนะ ราคาตัวนี้สิบห้าบาทนะคะ ไอติมแบบนี้ราคาสิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ จะมีเป็นอ๋อจะมีเป็นอันนี้นะคะ Italian bread นะ น้องเป็นไซส์มินินะคะ ตอนนี้จะมีเข้ามาแค่สีเขียวนะ ราคาตัวนี้สิบห้าบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้ อ๋อจะเป็นไอติมแท่งแบบนี้นะคะ น้องราคาสิบห้าบาทนะ เป็นไอติมลุงค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นไอติมโคน เนื้อนิ่ม slow เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ จะมีเป็นสีนี้นะ สีโทนม่วงนะคะ โทนฟ้าแบบนี้เลย ราคาตัวนี้สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ เริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะน้องจะเป็นตัวเป็ดค่ะ เป็นน้องเป็ดแบบนี้เลย มีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้ เป็นลายสไปเดอร์แมนประมาณนี้เลยนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ น้องมี ball chain ทุกชิ้นด้วยนะ อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ นี่นะ น้องจะอยู่ในแพ็กเกจ seal แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วยนะคะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัว อันนี้เป็นสุนัขนะคะ น้องจะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์น้องหมาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ราคายี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวราคาสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ เพิ่มเติมนะคะ นี้จะมีเป็นพีชด้วยนะ ราคายี่สิบห้าบาทนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นตัวพีชนะคะ อยู่ในแพ็กเกจ seal นะคะ มี ball chain ด้วย เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ น้องออกเป็นสีมุกด้วยนะ ส่วนตัวราคาสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบนะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ นี่นะ อันนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ สีฟ้าแบบนี้ น้องเป็นลายเส้นนะคะ มีลายเส้นทุกชิ้นเลย เป็นของดิสนีย์นะ นี่นะคะ น้องเป็นงานเซลล์นะคะ ซึ่งมีตำหนิเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ราคาตัวนี้ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ คละกันได้นะ แล้วก็นี้ค่ะจะเป็นตัวชิคารีนะคะ จะมีสองลายนี้นะคะ มี ball chain ด้วย นี่นะคะ สามสิบห้า บาทเหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวบิงซูนะคะ เป็นถ้วยบิงซูแบบนี้ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ มีลายเส้นนะคะ เป็นของเอเลยนะคะ อันนี้คละกันได้เหมือนกันนะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทนะคะ เริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวราคา สามสิบเก้า บาทนะ จะมีเป็นตัวไอติมหมีค่ะ นี่นะคะ เป็นน้องแพนด้าสีฟ้าแบบนี้นะคะ จะเป็นแพนด้าเอกแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้มาสีเดียวนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องแพนด้านะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อดีนะคะ เป็นแพนด้าขาวแบบนี้เลย อันนี้นะคะเป็นตัวเค้กนะคะ น้องเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาวแบบนี้ค่ะ สามสิบเก้า บาท ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว อันนี้นะคะจะเป็นตัวในเรื่อง Squid Game นะคะ จะเป็นตัวบอสนะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ สามสิบเก้า บาทนะคะ น้องเป็นสีดำ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Squid Game เหมือนกันค่ะ นี้เป็นผู้คุมนะคะ มีสามลายค่ะ จะมีเป็นลายสามเหลี่ยม นี่นะคะ มีสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็ สามสิบเก้า บาทเหมือนกัน ต่อมาค่ะนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องผึ้งนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีแล้วก็งานดีมากๆเลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย น้องราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ ไซส์ประมาณมือเท่านี้เลยนะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ พวกนี้แนะนำเลยนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นเค้กนะคะ นี่นะ เค้กตัวนี้มีสองสีนะคะ ก็จะมีสีฟ้าแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow นะคะ เออเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีฟ้าชมพูเนาะ อันนี้น้องก็จะเป็น เป็นน้องเค้กลงมาแบบนี้เลยนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท ต่อมานะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท ก็จะมีเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ น้องจะมีสีประมาณนี้เลย จะมีเป็นสีฟ้านะคะ มีเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็นี้เป็นสีน้ำตาลนี้เป็นตัวอย่างค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ เนื้อประมาณนี้เลย อันนี้น้องราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ นี่นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบหน้าแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัวแกะนะคะ นี่นะ จะเป็นน้องแกะแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ แนะนำเลยนะ มีสองสีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็สีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อดีนะคะ ต่อมานะคะนี่น้องก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีสีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะนี่ก็จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ จะเป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็จะเป็นโทนฟ้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สนใจชิ้นไหนสามารถแคปไปได้เลย แล้วก็นี้เป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ เนื้อนิ่ม slow มานี้เลยนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะคะ จะมีลายประมาณนี้เลยนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมใน ไอ จี เลยนะ ตัวนี้น้องก็จะเนื้อนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆนะ ตัวนี้ก็จะมีด้วยกันสามลายประมาณนี้เลยค่ะ สามสิบเก้า บาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัวเป็นโดนัทนะคะ นี่นะ เป็นโดนัทวัวแบบนี้นะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะ ซึ่งจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ คือส่วนใหญ่น้องจะเป็นที่ตัวสกุชชี่นะ อาจจะมีการกดทับเล็กน้อยนะคะ นี่นะ ตามรอยมานี้เลยนะคะ ตามกาลเวลาเลยคือน้องเนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหายากแล้วนะ จะมีสีขาวค่ะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูแบบนี้ ราคา สามสิบเก้า บาท อันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลย ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ นี่นะอันนี้ไม่ติดถุงเลยนะ ขอเพิ่มเติมราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีเป็นของไดโซะนะคะ น้องจะมี สาม ลายนี้ด้วย จะมีเป็นมาการองนะคะ เป็นมาเป็นลาย My Little Pony นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจุกนมแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ราคาตัวนี้ สามสิบเก้า บาท เออราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ เป็นของไดโซะนะ สี่สิบห้า บาทต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแกะอัปปาก้านะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ นี่นะ ตัวนี้น้องราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ สีน้องจะเป็นแบบนี้เลย เพิ่มเติมนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ น้องจะเป็นตัวไดโนเสาร์นะคะ เป็น baby ไดโนเสาร์แบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ คือมีตำหนินะ แต่หายากนะคะ น้องเป็นของแท้ค่ะ สามสิบเก้า บาท อันนี้จะเป็นขนมปังนะคะ สามสิบเก้า บาทเหมือนกัน แล้วก็เป็นปังหนอนนะคะ แบบนี้ สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องนมนะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้น้องจะมีแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ เป็นแพ็กเกจมานี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ คือเนื้อดีทุกชิ้นเลยนะ แนะนำเลยค่ะ ก็จะมีเป็นลาย แอล แอล นะคะ จะมีเป็นลายกล่องนมแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้มีสองสีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นเขียวนะคะ แล้วก็เป็นโทนชมพูแบบนี้นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวปลาไทยากินะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นแพ็กเกจ seal นะ นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็แพ็กเกจน้องจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางร้านนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ เนื้อคือดีมากๆเลยนะ เนื้อจะเป็นแบบเนื้อของแท้เลยนะ นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นเนื้อสกุชี่เลยนะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นน้องปลาไทยากิแบบนี้นะ นี่นะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะราคา สี่สิบห้า บาทนะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวผีนะคะ มีสองสีค่ะเอามีสองลายค่ะ จะมีเป็นลายฮาโลวีนแบบนี้ แล้วก็เป็นลายสีชมพูแบบนี้นะคะ เนื้อดีนะ น้องจะมีแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ ราคาตัวนี้ สี่สิบห้า บาทค่ะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็มีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ ต่อมานะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะ จะมีเป็นน้องครัวซองนะคะ น้องเป็นตัวจัมโบ้สกุชชี่นะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เนื้อดีมากๆ เป็นแบบชิ้นไซส์จัมโบ้เลยนะคะ ราคา สามสิบเก้า อ่า ราคา สี่สิบห้า บาท เอ้ย โทษทีค่ะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะทุกคน นี่นะน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นตัว bun นะคะ แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น โทษทีนะคะ นี่น้องก็จะเป็นตัว bun คริสต์มาสแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ล็อตนี้มีเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แนะนำเลยนะ น้องจะเป็นแบบธีมคริสต์มาสแบบนี้เลย แนะนำให้เก็บสะสมเลยนะ ล็อตนี้น้องมาราคาถูกเหมือนเดิมเลยค่ะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะนี่เป็นแท็กค่ะ อันนี้เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ น้องมีลายเส้นทุกชิ้นเลยนะคะ งานดีด้วยนะ ควรเก็บสะสมเลยนะคะ เนื้อดีด้วย นี่นะคะ น้องออกเป็นสีมุกแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ ห้าสิบ บาทค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ มีสองสีค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ เป็น bun หน้าอีโมจินะคะ ทุกคน นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ ก็สีชมพูนะคะ จะเป็นหน้านี้นะ แล้วก็สีฟ้าจะเป็นหน้าประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ อันนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ น้องจะเป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้เลยค่ะ ราคาน้องชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยตามกาลเวลานะทุกคน อันนี้คือเนื้อดีมากๆแล้วน้องก็เป็นของแท้นะ ตัวอย่างเนื้อนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ แล้วก็มาพร้อม bun ไซส์มินิแบบนี้เลย มาแบบคู่แม่ลูกแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ราคาตัวนี้ ห้าสิบ บาทค่ะ เป็นของแท้นะ เนื้อแท้เลยนะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะทุกคน แล้วก็ชิ้นเป็นแบบไซส์จัมโบ้กับไซส์มินินะคะ น่ารักมากๆเลยนะ มาเป็นคู่ประมาณนี้ค่ะ มีสองสีด้วยกันเนาะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้น้องเป็นหูแฮมสเตอร์นะคะ ราคา หกสิบห้า บาทนะ ตัวนี้ข้างข้างหลังนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ แล้วก็หายากแล้วด้วยนะ แล้วแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ iRoom ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งน้องแรด้วยแล้วก็จะเป็นงานเซลล์นะคะ คือจะมีตำหนิแบบนี้ แต่มีลายเส้นทุกชิ้นค่ะ สามารถดูที่บีบนะคะ ได้ใน ไอ จี เลย หรือว่าจะดูรูปสินค้าได้ใน ไอ จี เหมือนกัน มีลายเส้นนะคะ ตัวนี้ หกสิบห้า บาท อันนี้น้องเป็น bun ไซส์มินิแบบนี้นะคะ อ๋อไม่ใช่มินินะ เป็น bun ไซส์ medium นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างดีมากเลยนะ นี่นะคะ เป็น bun ไซส์ medium นะคะ อันนี้เป็นของ Popular นะคะ ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกันนะ มีสีมานี้ค่ะ จะมีสีรุ้ง สีฟ้านะคะ นี่เป็นสีชมพู แล้วก็สีส้มนะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาท อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว นี่นะ อันนี้คือจะเป็นตัว อ่า จะเป็น คาเฟ่เดียนนะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรสฟักทองนะ นี้จะมีสองสีค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็สีส้มแบบนี้ น้องราคาชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ คือเนื้อดีทุกชิ้นเลย สามารถดูคลิปบีบได้ใน ไอ จี เลยนะ เราจะมีลงตัวอย่างไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแพ็กเกจน้องนะคะ เป็นคาเฟ่เดียนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นของอีกแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะน้องก็จะเป็นตัวมินิไดโนเสาร์นะคะ นี่นะเป็นของ Toy Box Shop กับ Decome Shop นะคะ จะมีเป็นสีเขียวนีออนแบบนี้ สีชมพูนะคะ สีเหลืองแบบนี้ค่ะ เนื้อค่อนข้างดีนะ กลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นหอมซูกัสนะคะ แล้วก็จะมี ball chain ทุกชิ้นเลย ราคาตัวนี้ เก้าสิบบาทค่ะ หายากมากแล้วนะ อันนี้เลิกผลิตไปแล้วนะ เพิ่มเติมนะคะ นี่เป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้น้องราคา หกสิบบาทค่ะ เนื้อดีมากๆ ตัวนี้นะคะน้องก็จะเป็นตัว Monster Doll นะคะ น้องน่ารักมากๆนะคะ เป็นแบรนด์ของ Cutie Creative นะคะ น้องน่ารักมากๆ จะเป็นแบบนี้แพ็กเกจประมาณนี้เลยค่ะ เป็นธีมฮาโลวีนแบบนี้ อันนี้คือควรเก็บสะสมเลยนะ แนะนำมากๆนะคะ แล้วก็น้องมีลายเส้นทุกชิ้นเลยค่ะ ราคาตัวนี้ เก้าสิบบาทนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ เหลือแค่สีชมพูแล้วนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นตัวขาไก่ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาท เป็นของ อีริก นะคะ นี่นะคะ ทำร่วมกับ Toy Sweet นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย น้องราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ มีสองสี จะมีเป็นสีออกโทนส้มแบบนี้ แล้วก็เป็นสีเอ่อโทนพาสเทลแบบนี้ เป็นลายแกะอัปปาก้าแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ สามารถดูคลิปรีวิวได้ใน ไอ จี เลยนะ นี่นะคะ หรือว่าดูในคลิปที่แล้วได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตอนนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวบันนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ จะเป็นของ Popular นะคะ น้องเป็นของแท้นะคะ น้องราคา เก้าสิบบาทนะคะ นี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ แนะนำเลยนะคะ หายากแล้วนะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างดีนะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างแท็กเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ราคาตัวนี้ เก้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวไอติมนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆนะ น้องเป็นของแท้นะคะ เป็นของ iBloom นะ เป็นงานดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ราคา เก้าสิบบาท จะมีสีม่วง มีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ อันนี้นะคะ เป็นตัวแอปเปิลนะคะ เป็นตัวมินิแอปเปิลนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ เป็นของแท้ค่ะ ซึ่งเนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วน้องมี ball chain ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ หายากแล้วอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เป็นตัวโพลีมัสคอตนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ น้องเนื้อดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นแท็กค่ะ เป็นน้องหมีนะคะ นี่นะ จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ น้องเนื้อดีมากๆเหมือนกันค่ะ จะเป็นงานแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพายชวานะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ น้องจะมีตำหนิการกดทับนะคะ ซึ่งน้องเป็นงานราคาเซลล์อยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ จะเป็นเอ่อตำหนิการกดทับแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเอ่อรอยสีเล็กน้อยตามกาลเวลานะ ซึ่งน้องหายากแล้วเหมือนกันค่ะ เป็นของแบรนด์ชวานะคะ ตัวนี้คือเลิกผลิตไปแล้วนะ แนะนำเลยค่ะ เป็นแบบชิ้นใหญ่ไซส์จัมโบ้ด้วยนะ อันนี้เป็นตัววัฟเฟิลนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ เนื้อดีมากๆค่ะ น้องเป็นงานราคาเซลล์เช่นเดียวกันนะ จะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ เป็นของแท้ค่ะ หายากแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ราคาเดิมน้องคือสูงเหมือนกันนะ ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ เนื้อดีมากๆนะ น้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ซึ่งจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ นี่นะอาจจะเป็นการกดทับนะคะ น้องเป็นของแท้นะ คร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ตามไอไลน์ของทางร้านได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็อย่าลืมร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า